สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ คีรีภัทรผล รหัสนิสิต 67090417 ลำดับที่ 27 ครับ วันนี้จะมาทำการเขียนกราฟ Michaelis-Menten equation กรณีที่ไม่มีการยับยั้งและมีการยับยั้งครับ โดยแรกเริ่มนะครับ เราจะหา reference ก่อนครับ เราจะคัดลอกลิงก์ reference อันนี้นะครับ แล้วก็วางใน Chrome ครับ โดย reference เราจะเลือกเป็นลิงก์อันแรกครับ มีการยอมรับจาก FCF Province University of Phayao นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ reference ของเราจะเป็นอันนี้นะครับ ก็โดยเมื่อเราโหลด reference มาแล้วนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ reference มาแล้วนะครับ เราก็จะวางชุดข้อมูลล่วงหน้าไว้ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ โดยในช่องของ C21 ครับ เราจะใช้สูตรเท่ากับวงเล็บ string b string 17 คูณ a 21วงเล็บปิดครับ หารด้วยวงเล็บเปิด string b string 16 บวก a 21 ครับ วงเล็บปิดครับ แล้วก็ enter จากนั้นนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งไปถึงจนถึงช่องของ C 38ครับ โอเคครับ ต่อมานะครับในช่องของ G 21ครับ เราจะใช้สูตรเท่ากับวงเล็บ B 21ลบ C 21วงเล็บปิดครับ ยกกำลังสองยกกำลังสองนะครับ โอเคครับ แล้วก็ enter ครับ จากนั้นก็ถ่ายทอดคำสั่งจนถึงช่องของ G 38ครับ ในช่องของ G 39นะครับ เราใช้สูตรเท่ากับ sum วงเล็บครับ แล้วก็เลือกชุดข้อมูลตั้งแต่ช่องของ G 21จนถึง G 38ครับ แล้วก็ enter ก็จะได้ค่าดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำ curve fitting ครับ โดยเลือกช่องข้อมูล G 39ครับ จากนั้นก็ไปที่เลือก G 39นะครับ แล้วก็ไปที่ข้อมูลครับ กด solver ครับ ก็ set objective จะเป็น log G 39นะครับ to ก็จะเป็น min ครับ ส่วน by chain จะเป็นตั้งแต่ช่อง B 17กับ B 16กับ B 17ครับ make unconstant เราไม่เลือกนะครับ ส่วน select a solving เราจะเป็น grg non-line ครับ จากนั้นก็กด solve ครับ อ่ะ เอ๊ะ โอเคครับ ก็ โอเค ก็จะได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดโอเคไปเลย ค่าเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำกราฟกันครับ โดยผมได้เซตกราฟไว้แล้วนะครับ โดย กราฟของเราจะใช้เป็น กราฟแผนภูมิกระจายนะครับ แล้วก็ ก็มาที่ดีไซน์ครับ เลือกชุดข้อมูล โดยชุดข้อมูลแรกจะเป็น without inhibitor ครับ inhibition inhibitor ถูกแล้วครับ ก็ ค่าของ แกน x นะครับ จะเป็นตั้งแต่ช่อง a 21จนถึง a 29ครับ แกน y จะเป็น b 21จนถึง b 29ครับ ส่วน with inhibitor จะเป็น แกน x จะเป็น ช่อง a 31จนถึง a 38ครับ ส่วน y จะเป็น b 31จนถึง b 38ครับ wi model fit นะครับ ช่องแกน x จะเป็น แกน x จะเป็นตั้งแต่ a 21จนถึง a 29ครับ ส่วนแกน y จะเป็น c 21จนถึง c 29ครับ ส่วน wi model fit 1 นะครับ จะเป็นแกน x จะเป็น a 31จนถึง a 38ครับ ส่วนแกน y จะเป็น c 31จนถึง c 38ครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ค่าดังนี้นะครับ เราก็จะมาเซต จุด ชุดข้อมูลนะครับ ก็ เราก็เลือกชุดข้อมูลนะครับ with inhibitor ก็จะเป็น สี่ โอเค with inhibitor จะเป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่มีตัวเติมข้างในนะครับ เป็นสีน้ำเงินครับ ไม่มีเส้นครับ ส่วน without inhibitor จะเป็นวงกลมครับ ที่ไม่มีตัวเติมข้างในเป็นสีแดงครับ แล้วก็ wi model 1 model fix นะครับ จะเป็น wi model fix เราจะใช้เป็น เส้นประสีชมพูครับ เราจะเลือกเป็นเส้นประสีชมพูนะครับ ส่วนแล้วก็สุดท้ายจะเป็น wi model fix 1 นะครับ จะเป็น เส้นทึบสีเขียวครับ ไม่มีตัวจุดนะครับ โอเคครับ ก็เราก็จะได้ กราฟอันแรก model 1 without inhibitor inhibition นะครับ ต่อมานะครับเราจะทำ กราฟอันที่ 2 นะครับ ในช่องของ K 21นะครับ เราใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บ string j string 17 คูณ i 21 ครับ แล้วก็วงเล็บปิด หารด้วย วงเล็บเปิด 2 วงเล็บ string j string 16 คูณ วงเล็บปิดครับ 1 บวก วงเล็บ n 21 หาร string j string 18 วงเล็บปิดสามวงเล็บครับ แล้วก็บวก i 21 ครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ ก็ enter จากนั้นนะครับ เราก็ถ่ายทอดคำสั่งจนถึงช่องของ k 38ครับ โอเค จากนั้นในช่องของ o 21นะครับ เราจะใช้สูตรเท่ากับวงเล็บ j 21ลบ k 21วงเล็บปิดครับ ยกกำลัง 2 enter ครับ จากนั้นก็ถ่ายทอดคำสั่งจนถึงช่องของ o 38ครับใช่แล้ว แล้วก็ส่วนช่อง o 39นะครับ เราก็ใช้สูตรเท่ากับ sum วงเล็บ แล้วก็เลือกชุดข้อมูลตั้งแต่ o 30 o 21จนถึง o 38ครับ ก็จากนั้นก็ enter ครับ โอเค เมื่อเราได้ค่าดังนี้นะครับ เราก็จะเลือกข้อมูล O 38ครับ จากนั้นก็ไปที่ข้อมูลแล้วก็ solver ครับ ก็ set object เราก็จะเป็น log O 3เอ้ย set object เราจะเป็น O 39นะครับ ส่วน to ก็จะเป็น net ครับ ส่วน by changing เราจะเป็น J 30 J 16จนถึง J 18ครับ Make unconstrained เราก็ไม่ติ๊กนะครับ ส่วน select a solving ก็เป็น grg non line ครับ ก็กด solving ครับ ก็แบบนี้ก็กดโอเคไปเลยครับ ก็ค่าเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อค่าเราเปลี่ยนนะครับ ก็เราก็มาทำกราฟกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมเซตกราฟไปล่วงหน้าแล้ว โดยชุดข้อมูลของกราฟนะครับ without inhibition ก็จะเป็นแกน x จะเป็น i 21จนถึง i 29ครับ ส่วนแกน y จะเป็น j 21จนถึง j 39ครับ with inhibition นะครับเอ้ย with inhibitor แกน x จะเป็น i 31จนถึง i 39ครับ ส่วนแกน y จะเป็น j 31จนถึง j 39ครับ แล้วก็ ci model fit นะครับ ก็แกน x จะเป็น i 31จนถึง a เอ้ย i 21จนถึง i 29ครับ ส่วนแกน y จะเป็น k 21จนถึง k 29ครับ แล้วก็ CI model fix 1 นะครับ เราจะก็แกน x ก็จะเป็น i 31จนถึง i 30 i 38ครับ ส่วนแกน y ก็จะเป็น k 31จนถึง k 39ครับเอ้ย k 38ครับขอโทษครับ โอเคครับ เมื่อได้ชุดข้อมูลแบบนี้เราก็กดตกลงครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเซตจุดกันนะครับ ไปที่แผนภูมิโอเคขอขยับ โอเค กล้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ without นะครับ without เราจะใช้เป็นตัวจุดสีแดงนะครับ โอเค ขยาย ไม่เติมข้างในครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ไม่มีเส้นนะครับ แล้วก็ with inhibitor ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินครับ เป็นตัว โอเค เป็นตัวจุดสีน้ำเงินนะครับ ไม่เติมข้างในเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน ไม่มีเส้นครับ จากนั้นก็จะเป็น CI model fix นะครับ เราจะทำแบบไม่มีนะครับ ไม่มีจุด ส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นทึบ เป็นลักษณะของเส้นประครับ เป็นลักษณะของเส้นประสีชมพูครับ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น CI model fix 1 นะครับ ก็ไม่มีตัวจุดนะครับ ส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นทึบ เลือกเป็นสีเขียวอ่อนครับ โอเค ก็โอเคครับ กราฟเราก็ได้กราฟของ Model 2 Competitive Inhibition นะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้กราฟทั้งสองกราฟของการเขียนกราฟ Michaelis-Menten equation ในกรณีที่มีการยับยั้งและไม่มีการยับยั้งครับ โดยวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ